เห็นรอยอยู่
อ้าว
เห็นรอยเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้า
ติงเลยบ่
ติ้งติ้งติ้ง
เอา เอา โอ้เอา อู้อู้อู้
โยดเนาะแน่นี่เนาะ
สวยๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้าพอกันในวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า มื้อนี้ก็พอกันใน รูปแบบใส่ตุ่มเนาะพอปามีเนาะ
แมนครับ
มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาใส่ตุ่มคือเก่าจ้าพี่น้องจ้าพิกัดกับบ้านน้องเมงตำบลห้วยคาอำเภอพุนทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าหลังจากมื้อวานนี้เฮาหยุดมื้อนึงเนาะพอปามีเนาะ
แมนครับ
ออกตุ่มใหม่แล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ไปลุ้นไปชมกับพ่อปามีกับแม่ปามีจ้าพี่น้องสิได้สิมานมาเนาะ
แมนครับ
ไปกันเลยจ้า
ไปครับ เปลี่ยนลำห้วยไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ตุ่มก็อยู่ในสอบแล้วเนาะ ทำเลที่ใส่ครับพี่น้องก็เป็นแอ่งหิน โบกน้ำน้อยๆครับ หลังนี้กายไม่ไว้ครับพี่น้อง
น้ำเลิกเนาะ
แมนครับ มัดไว้บ่บัดนี้
มัดไว้จ้า หลังสุดท้ายจ้าพี่น้องจ้า บ่ได้ใส่ให้เบิ่งเบิดสุหลังเนาะ
แมนครับ
หลังนี้แม่ป้ามีคอด้วยจ้ะ
เอาลุ้นน้ำกันอีกกับตอนย่ามพุ่นแล้วเนาะ
แม่นจ้า
ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาย่ามเนาะ
จ้า
ครับผมสิไปย่ามจากหลังสุดท้ายพุ่นแล้วครับมา
แม่นจ้ะลงไปนะพ่อปามีเนาะ
แมนครับ ลุ้นน้ำกันเบิ่งครับพี่น้อง
แม่ปามีเดี๋ยวนั้นสาวอยู่บ้านไหนจ้ะพี่น้องสิมานบ่มื้อนี้
นี่ครับสภาพทำเลเฮาใส่เนาะ
จ้า
ก็สิย่ามเป็นหลังแรกครับหลังนี้ เป็นจะได้กระลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง
อยู่น้ำกันคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ใส่แบบบ่ได้โปกเนาะพ่อปามีเนาะ
แมนครับ
เอ้า
ติงบ่
ปลาดุก
เห็นเลยบ่
เห็นเลย นั่น
เอา
อุ้ยปลาดุกจ้ะพี่น้อง
ถือว่าถือแน่อยู่เนาะ
จ้า หลังแรกจ้า อุ้ยถือปลาดุก จักโตเลยนี่ ปลาดุกสามโต น้ำใสๆเลยจ้า หลังแหลกแหกหมานจ้ะพี่น้องจ้า นั่น เป็นปลาดุกกับปลาซิวเขาเนาะพอปลามีเนาะ
แมนครับ
มึงเนี่ยจ้าตัวปลา งามๆจ้าหลุนกันต่อหลังนาจ้า อีกหลังจ้าพี่น้อง
อีกหลังเนาะ
บวกเนาะพอปลามีเนาะ
แมนครับ
ลอยลอยลอย
ลอยเลยบ่
ลอยเห็นเลย
เอาให้เบิ่งน้ำนี้
ให้เบิ้งนี่ให้พี่น้องเบิ้ง น้องเบิ้งใกล้ๆ
เห็นรอยเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้า
เอายกขึ้นเลยแม่ป้ามี ลุ้นเบิ่งครับสิหน่อยสิหลายปานใดครับพี่น้อง้
โอ ย พูน
โอ้ หลังนี้เนาะ
จ้า เขาบ่ได้เบิดซุโตเด้อพ่อปอมีเอ้ย
อ้าวก็ธรรมดาแล้วเนาะ ธรรมชาติจัดสรรครับพี่น้อง
แม่นจ้ะเห็นเลาะอยู่บ่แม่นว่าสิเข้าเบิดเนาะ
แม่นครับ
ดูดน้ำกันคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้า อ๋อเป็นปลาซิวเขาคือเก่าจ้ะ พอดีมุกเลยจ้ะใส่นี่เนาะ
แม่นครับ ตัวงามอยู่เนาะ
จ้า จ้าพี่น้องจ้านี่อีกหลังหนึ่งจ้ะข้างๆกันจ้ะ มา หลังนี้เลิกเด้อพ่อปามีเอ้ย
เลิกแห้งบ่
เลิก
เป็นจะได้เลิกเลิก
หึ
อ้าว
เลิกอยู่เนาะ เลิกบ่หลายจ้ะ เป็นปลาซิวเขาคือเก่าจ้า นี่จ้ะ ตัวงามๆจ้ะ
สะสมไปเหลือคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้า
อีกหลังนึงครับ ทางหน้านี่เนาะ
จ้า มาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งมาเบิ่ง
ใช่แล้วแม่ป้ามิ
น้ำใสๆจ้ะ ให้พี่น้องเขาเบิ่งเลย
มันจังสีถือว่าถือเนาะ
จ้า
จักสีหน่อยสีลายเป็นไดครับพี่น้อง
เบิ่งน้ำกันจ้ะพี่น้องอุ้ย
ติงเลยบ่
ติ้งติ้งติ้ง
เอ้า
บังน้อยๆเนาะ
แม่นครับ
อ่านี่
ตุ่นปลาไปนำเบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า
บรรยากาศงามๆครับปลาตัวสวย
อืม งามๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า
ๆคุณครับอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง วางทางหน้าคุณครับ นี่บ่
แม่นจ้า อยู่นอกตุ่มยังมีอยู่เด้อจ้ะพี่น้องแต่เบิ่งอยู่ในตุ่มจ้า
ติงบ่ ติงบ่
ติ้ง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 
อ้าวติงอยู่
ติ้งติ้งลุ้นกันพี่น้องจ้าสิโยดบ่
เอ้า
โยดบ่แห้งเนาะ
แม่นครับ
แต่ก็ถือว่า
ถือว่าถือครับพี่น้องซ้ำนี่ถือว่าถือเนาะ
นั่น พุ่น หลังนี้ว่างน้ำกวางแน่เนาะ
แม่นครับ
ตุ่มไม้เด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> นาน อุ้ยตุ่มไม้นี่เท่ง่ายนะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
อ่ะหลังนี้เป็นปลาขาวเนาะ
ตัวใหญ่แน่เนาะ
แม่นจ้า ลุ้นกันต่อหลังนาจ้ะพี่น้องจ้า
อีกหลังหนึงครับพี่น้อง
มามา
อ้าวไปเบิ่งครับ สิถือหลายปานใดตบมือแปะๆ
มาให้พี่น้องเบิ่งเลยจ้ะพี่น้องจ้า
ในตุ่มเลยบ่
แม่นจ้าน้ำใสๆจ้า
น้ำติ่งมันนี่สิเห็นบ่ล่ะแม่ป้า
เห็นแม่ปะมีเห็น
อ้าวยกเบิ่ง
<laughs> ห้ำเบิดเลยปานนี้ เอ้ยติงในมือ
เอา
นั่นว่าบ่
เบิ่งทรงก็สิถือหลายกว่าหมู่เนาะหลังนี้เนาะ
เออยาวยังอีกหลายหลังอยู่
อ้าวลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง
หยับเลยเนาะ
อับเลย เอาถือว่าโยดเนาะหลังนี้เนาะ
พูน จ้าโยจ้าพี่น้องจ้า
ก็สิอยู่กีดแน่ครับพี่น้องแล้วแต่พื้นที่ครับ
เป็นหาดทรายเนาะในนี้เนาะ
แมนครับ
ตุ่มไม้จ้ะพี่น้องตุ่มไม้
โอ้
<laughs> เป็นหยัง
หักไม่หัก ถือว่าถือกับหลังนี้เนาะ
จ้าตุ่มไม้เทง่ายเด้อจ้ะพี่น้อง
โอ้ ถือว่าเทอู่ครับ
<laughs>
ได้ยินเสียงเลยครับหลังนี้เอางามๆครับพี่น้อง
ลุ้นกันต่อจ้า
ให้แต่หลุ่นเนาะครับ
เอา
เอาเบิ่ง
<laughs> เอาติงอยู่ไหนติงอยู่ติงอยู่
เอา
นั่น
สำนี้ก็ถือว่าสมควรแล้วครับพี่น้อง
ถ้า ถ้ามันติงในตุ่มให้เห็นตึกจักตึกจักนี่ใครอยู่เนาะก็บ่มีเนาะ
แมนครับ
หลังหนึ่งสิเป็นตุ่มเก่าบ่พอบ่มี
ถึงเก่าก็สิขาดแน่ครับพี่น้อง
<laughs> ก็บ่คือของใหม่ปานใดเนาะ
แมน อ๋อก็ยังถืออยู่ครับ
อาหารติงเลย
อาหารตีงเลยบ่
แม่น โอ้ ติงติงติง เบิ่งนี่
เอาเบิ่งเอาเบิ่ง อู้อู้อู้ หลังนี้เนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งข้างในได้ไหมแป๊บ
นี่จ้าพี่น้อง ตัวงามๆเลยจ้า โยดเนาะแน่นี่เนาะ
ครับผม ถือว่าถือหลายครับซ้ำนี้เนาะ
เอ้ย ลุ้นนำกันคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องมีหอยปลาดุกจ้ะ เอ้ย พอปะมีว่าตุ่มไม้
ตุ่มไม้ตุ่มไม้ครับพี่น้องบ่ขาดครับ
เบิ่งแน่จ้าพี่น้อง
ตุ่มเก่าเพิ่นก็สิออกมองขาดแน่ครับ
เบิ่งแน่จ้ะ
เอ้ยหลังนี้เนาะ
จ้ะ
เอาเบิ่ง
เอาเบิ่ง เออ
สั่งมาใหม่ปากเพิ่นสิใหญ่ครับเทง่ายครับพี่น้อง
เออ เลือกสั่งเอาเนาะ
แม่นครับ
นั่น หอยปลาดุกจ้ะพี่น้องนี่ปลาดุกจ้ะ นั่นนี่ก็วางดินทรายคือเก่าจ้ะ
บ่เห็นเนาะ
บ่เห็น
มืดครับ ติงบ่
ติง ติงคอยก็ถือบ่หลายติงแห้งก็ถือหลาย
อ้าว
<laughs> ก็มีหลังถือหลังบ่ถือแล้วเนาะ
แม่นครับ
หืมดังมาหันตีเนาะ
แม่น
เพจดังมาหันนนเกือบเครื่องติ๊กเลยจ้ะ
ตัวงามเนาะหลังหันเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ
อ้าวเติมกันไปครับพี่น้อง
โอ้ใส่ห่มผ้าขมิกเลยเนาะ น้ำดำๆนี่เป็นจังได โอ้ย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  เออ
เห็นหมดละ
เห็น
ติงบ่
จริง เอ้
อ้าว
ย
ถือว่าถือครับพี่น้อง
นับเลยเนาะ
เอางับเลย
น้ำดำๆนี่อย่าประมาทเด้อพ่อปะมีเอ้ย ตอนใส่นี่บ่เห็นลอยเลยเด้นี่ เพราะมันเป็นว่างเนาะพ่อปะมีเนาะ
แมนครับ
ก็เลยใส่จ้ะพี่น้อง มีไอ้กังเด้อหลังนี่ มีไอ้กัง อืม โอ้ยตัวใหม่นี่เท่ง่าย ว่างหน่อยๆออกตอกนี่เป็นจังไดเนาะ
เป็นโบกเนาะ
แม่น
อ้าวติงบ่
ใช่ล่ะโอ้นี่เด้
อ้าว วางหน่อยก็สมโบกหน่อยครับ
สมบกหน่อยอยู่จ้ะ สองบวงเนาะคันแม่นแกงกระสวดสองบวงผู้ขี้โพ
แมนครับ
<laughs>
อ้าวเติมกันไปครับพี่น้อง บาดมาเนาะ
แม่นจ้า
พอแล้วขาบอยู่ครับ
สองบวงเนาะ <laughs>
หลังนี้ที่หอยไหวเนาะแม่ปะมีเนาะ หอยใส่ไม้ไหวครับ
เป็นจังไหนเนาะ บ่ได้แกะเลย
เป็นจะได้
ลุ้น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 
อ้าว
นั่ น
ก็สมน้ำโบกแล้วครับ
โอ้ย บวกหน่อยๆเนาะ
แมนครับ
แม่ปามีลุ้นจนว่าจ้ะพี่น้อง
ถือว่าถือหลายอยู่ครับพี่น้อง
หลังนี้สิเป็น ปลาซิวปลาปลาขาวพอปลามีบ่แม่นปลาซิว บ่ผิดบ่ถือโอ้ย ตื่นเต้นหลายบ่โอ้ยตกลงโบกข้างหลัง อืม นี่จ้ะพี่น้องจ้ะโตปลาจ้ะ ใสๆเหลื่อมๆเลยเนาะพอปะมีเนาะ
แมนครับ เทง่ายครับตุ่มไหม
<laughs>
อ้าวหลุนมากันเรื่อยๆครับพี่น้อง
มามา
เป็นจะได้
มามามา มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องจ้ามาเบิ่งนะแม่ปะมีจ้า บังหน่อยๆได้อจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่าเป็นบวกเนาะพอปะมีเนาะ
ครับผมเดี๋ยวให้พี่น้อง เห็น
พี่น้องเห็นบ่จ้าแม่ปะมีเห็นอยู่ใด
เอา หลุนเลยครับมัน
ลุ้นเบิ่งเนาะสิสมความตบมือบ่เนาะ
หลังจากเห็นทางในแล้วเนาะ
โอ้มีปลาดุกนำพ่อปะมี
โอ้
นั่นนั่นพี่น้องเห็นบ่จ้าปลาดุก
เอาลุ้นลุ้น้มั้งครับลุ้นมั้งครับ
โอ ยน้ำใสๆน้ำใสๆติงบักคัก เป็นจังได
เอาสวดครับ หลังนี้สวดเนาะ
สวดเนาะ แม่นจ้าโอ้ยสมบังเพิ่นอยู่ตัวละพ่อปะมี เอา สมหวังเพิ่นอยู่เนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
เอาดูน้ำกันใจพี่น้องมื้อนี้สิเต็มติ๊กบ่เนาะ
แม่นครับเหลืออีกหลายหลังอยู่ครับพี่น้อง
ดูน้ำสาวอยู่ จ้า ดูน้ำสาวอยู่บ่าวในเบิ่งจ้ามื้อนี้พี่น้องจ้า พาพี่น้องมาใส่ตุ่มคือเก่าจ้ะโอ้ยปลาดุกเพิ่นกินอิ่มเบิ่งนี่
อืม
กินอิ่มกินอิ่ม อ้าวอีกหลังจ้ะพี่น้องโอ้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 
ระวังระวัง เป็นจะได้
หลังนี่ มีหู
มีหู
มีเงี้ยงไหมมีเงี้ยงบ่พี่
อ้ายไปเบิ่งน้ำแน่
มาเบิ่งน้ำดำไหนพอพ่อมี มีเงียงจ้ะพี่น้องมีเงียง อู้
เอา
ปลาดุกจ้ะพี่น้อง
ปลาดุกเนาะ
จ้ะ จักโตแล้วนี่อุ้ย
งามขนาดเนาะ
จ้ะ
เป็นปลาดุกครับหลังนี่ เอาขึ้นมาเททั้งๆครับหลังนี่
อุ้ย
บ่มีพื้นที่เทเนาะ
จ้ะ โอ้ย แกงใส่บกบวบ ใส่ผักขะแยงเนาะ ผักอีตูก็ได้ปอปะมีนั่นมาผักเอ้า
มักผักอีตูครับ
<laughs> ยังมีปอนขาด
เป็นตุ่มหลังเก่าครับพี่น้อง
เออ
ปลาซิวมันคือสิออกเบิดเลยล่ะ
หลังเก่าก็ทำงานอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
ปลาดุกเขาปลาซิวบ่กล้าเข้าจัง
แม่นบ่จัก แม่นละเพิ่นตัวใหญ่กว่าเด้เนาะ
แม่นครับ
อุ้ยตัวงามๆจ้ะ
สวยๆเลยครับ
เอาหลังนี้จ้ะพี่น้องมัดไว้คือเก่า เพราะว่าน้ำเพิ่นอยากเลิกจ้ะ บ่ใส่บ่หอดพื้นเด้อจ้ะพี่น้องจ้าหลังนี้
ถือว่าหอยไหวเนาะ
แม่นจ้ะเอ้าพ่อปะมี่
หืม ติงบ่
ติ้งติ้ง
เอา
ดูน้ำกันจ้ะ เห็นรอยไหมเห็นรอย
เอา
โอ้ย
บ่หลายแห้งเนาะ
จ้า
สมโบกแล้วครับ
หยิบแน่เนาะงับเลย
เทเลยเนาะ
จ้า
ขึ้นมาเทเทิงๆครับ กีบแน่ครับพี่น้อง
นี่ นี่โบกถือโบกถือหน่อยถือหลายแล้วเนาะพ่อปะมีเนาะ
ครับผมก็ลุ้นไปนำกันคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
จังได้จังลงยากแต่สองตัวนี่ อ้าว
ลุ้นกันเบื้องหลังนี้ครับพี่น้อง เป็นจะได้ผู้อยู่ไกลเป็นจะได้
เฮาเบิ่งเลยในตู้น้ำใสๆ
น้ำใสๆเลยบ่
ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเลยจ้ะ
บ่เมินตัว
ก็อย่าให้เมินล่ะเนาะ เมินกระตกติ
นี่ครับเห็นรอยเลยเนาะ
แม่นจ้ะ เอาขึ้นมาเบิ่งเนาะ
ครับผมความพิเศษของธรรมชาติเนาะ
แม่นจ้ะบ่ได้เข้าเบิดซุโตเด้อจ้ะพี่น้องพุ่น
ธรรมชาติ
อู้อู้
อู้นี่ครับคันลงน้ำเพิ่นก็สิตื่นหาหม่องออกเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาเบิ่ง อ้าวสวดอยู่ครับพี่น้อง
นั่น สวัสดีเนาะ
แม่นครับ
สมบังเพิ่นแล้วเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
อ่า
สะสมกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง แต่ว่าก็ขอนสิเต็มเลยแล้วเนาะแม่ปามีเนาะ
แม่นจ้ะไก่สิเต็มติ๊กแล้วจ้ะลุ้นกันต่อหลังนาจ้า
หลังนี้ที่แม่ปามีขอครับ เป็นจะได้ยืนซ้อมอยู่
ขอสำเร็จ
ขอสำเร็จบ่
แม่น
นี่เนาะ
แม่นจ้ะ เขามาเห็นลอย
จักสิหน่อยสิหลายเป็นได้ครับพี่น้อง
จ้าลุ้นนำกันจ้าเอ้า
ผู้ใส่กระลุ่นคือกันครับพี่น้อง
นั่น
อ้าว
สำเร็จอยู่
สำเร็จของเพิ่นอยู่ครับ อ้าวถือบ่ถือกับเบิ่งบรรยากาศงามๆไปนำครับพี่น้อง
จ้าถืออยู่ได้นี่
อ้าวถือว่าถือแล้วครับซ้ำนี่
ขอสำเร็จนะพ่อปามีเนาะ
ครับ อ้าวหอมขึ้นมาเลยเนาะ
แม่นจ้า
ถือซ้ำนี่ก็ถือว่าถือครับพี่น้อง
อ้าวแม่ปามีขอสำเร็จจ้ะ
เทง่ายเนาะ
จ้า
ครับผมมาเบิ่งหลังสุดท้ายเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า ยามเป็นหลังสุดท้ายเด้อจ้ะเบิดนะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
มาลุ้นกันจ้า
เป็นจะได้ผู้อยู่ไกล
ลอยลอย
ลอยเลยบ่
ลอยเห็นเลยข้างนอกก็มีข้างในก็มี
อ๋อ เบิ่งบรรยากาศไปนำครับพี่น้อง
สิโยดบ่เนาะ
น้ำติ่งแล้วเนี่ยบ่เห็นเลยแม่ป้ามีเอาลุ้นเลยครับพี่น้อง
บ่เห็นแล้ว พี่น้องก็ถาเบิ่งตอนแม่ปามีอยู่
เอาเห็นอยู่เห็นอยู่นั่น
น้ำใสๆติงๆนี่เป็นจังได๋
เห็นลอยอยู่
อ่าน
อ้าว
เห็นลอยเนาะ
แม่นครับก็ถือว่าถือแน่เนาะ
แม่นจ้า ตัวใหญ่ ก็ลอยให้เห็นอยู่เนาะ
แม่นครับ
แต่เพิ่นบ่เข้าใจพี่น้อง แต่เขาเบิดซุโตนี่สิจังได๋เนาะเนาะ
โอ้ยเขาเบิดสุโตสิมีแหล่งแพร่พันธุ์บ่ หากินหายากครับพี่น้องส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
จ้ะ อ้าว
ครับผมก็สิ้นสุดการเดินทางเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้ะ
ของการใส่ตุ่มของเฮามื้อนี้ครับ
แม่นจ้า
ก็มีบรรยากาศงามๆอยู่เนาะมื้อนี้
จ้ะก็มีหลังถือหลังบ่ถือเนาะพ่อปามีเนาะ
ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง แม่นครับ
มีหลัง โยนหลังบ่โยนละจ้ะพี่น้องเขาป่าหากินแต่ละมื้อก็สิมีมื้อหมานมื้อบ่หมานเนาะแต่ว่ามื้อนี้แม่ปามีหมานจ้ะพี่น้องจ้ะมาจ้าเบิ่งผลงานจ้า
ครับผม
ผลงานจ้ะ
ครับผมผลงานก็ตามที่พี่น้องเห็นเรื่อยๆแล้วครับก็ถ่ายเทตลอดเนาะ
แม่จ้ะมื้อนี้ก็สิได้ปลาดุกนำเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
ปลาดุกก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะได้แกงบ่ไงเลยล่ะจ้ะ
ถือว่าเกือบเต็มติ๊กเนาะถือว่าเต็มติ๊กก็ได้ครับพี่น้องเหลืออยู่น้อยเดียวครับ
แม่นจ้ะ จ้า ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ ครับผมการหาอยู่หากินแต่ละมื้อก็มีมื้อหมานมื้อบ่เนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้ะ
ก็ลุ้นกันมื้อต่อมื้อครับพี่น้องว่าเฮาสิไปหาอยู่หากินแบบใดเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่ามื้อนี้แม่ปามีมาได้อจ้ะพี่น้องจ้ะมีแต่ปลาล้วนๆเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
บ่มีปูเลยจ้ะพี่น้องจ้ะก็ถือว่าเต็มกระติกเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันนี่เด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมลุ้นนำกันนี่ครับว่าเฮาสิไปห้วยใดห้องใดเนาะ
แม่นจ้า
ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ